มาดูต่อเลย สี่เก้าเก้า เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น สามจุดศูนย์ แต่ผมปรับเป็น หนึ่งจุดศูนย์ เนาะ ให้ทุกอย่างเนี่ยปรับแบบนี้มาเลยนะผม ตรง อ่า มันจะมี time เนี่ย time time แล้ว time time ขอนับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น ห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จริงๆมันต้องเป็น เป็น สองจุดศูนย์ เนาะ สองจุดศูนย์ อ่า โอเค หลังจากนั้นลงมานะครับผม ลงมาตรงข้างล่างเลยนะผม ข้างล่างเนี่ยให้เปิดเป็นเปิดเปิดให้หมดเลยนะครับผม เปิดเป็นเปิดให้หมดเลยนะครับผม อ่า โอเค ต่อมาครับ อ่า ตรงนี้ให้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เนาะ ถูกแล้ว แล้วก็ตรงนี้ให้ตั้งค่าตามนี้นะครับผม และนี่คือจำนวนซอมบี้ที่ผมตั้งค่าไว้นะผม เดี๋ยวผมใส่เป็น ห้าร้อย ดูสิ ไม่รู้มันจะไหวหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราไปดูซอมบี้ที่มันเยอะๆเลยนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็รู้แค่รี รีแวะ รีเซิร์ฟ <coughs> รีไปเราเล่นอ่ะ โอเค กดเล่นต่อนะครับโอเค ทีนี้เราวาร์ปไปที่ ผมยังไม่ได้สร้างบ้านเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่น ว่าจะเล่นเกมนี้แหละ อ่ะ วาร์ปไปโอเค เดี๋ยวผมขอแต่งตัวให้ให้ NPC ไอตัวละครมันนึงนะครับ โอเค แล้วก็รองเท้า อ๋อซ้ำ เป็นปืนอะไรดีเนาะ เล่นมาหมดทุกอันแล้วนะ อันนี้ผมแค่แต่งตัวเอาไว้ ถ่ายรูปลงไอ้นั้นเฉยๆครับถ่ายรูปทำปกกลุ่มปกปกคลิปเฉยๆ เต็มมาหมดเลย ดูดิ อ๋อ ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเหลือเหลือแต่เหลือแต่ นั่นแหละเอาไปแล้วให้หมดอีกให้บอลลูนนะ อ๋อ ลืมไปว่าต้อง reload ทุกทีเลย อ่ะ มาได้เวลาเซลฟี่กลุ่มเลย ชุบและขนาดทำเสร็จ มามามา มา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  เฮ้ย อืม กำลังหาวิกำลังหาวิธีของมุมกล้องอยู่ อุ้ย โอเค ก็หลักๆการตั้งค่าซอมบี้ก็ประมาณนี้ ถ้าอยากให้เยอะก็ลองไปปรับมาดูแล้วกันครับผมว่าอยากให้เยอะแค่ไหน เข้าใจบอ ยิงยิงยิงมาเว้ยเฮ้ย มันคือการสับรัว <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe นะผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปแบบใหม่ ว่าเราไปทำคลิปบ้าง หรือมีคำถามใครเลยก็กลับขอบคุณ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน <laughs> โอเคเอาละ สับสมุนนะจ๊ะ ไม่เลิกลาโอเคเอาละ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back.